วันนี้กับรายการ Watch Is It จะพาเพื่อนๆมารู้จักนาฬิกาสวิสที่อาจจะไม่ได้คุ้นหูคุ้นตามากนะ แต่ถ้าเกิดเป็นนักสะสมนาฬิกาที่มากกว่า 15 ปีขึ้นไป อาจจะรู้จักแบรนด์นี้ครับ กับ Formex นาฬิกาสวิสแท้ๆ แต่ราคาไม่ถึงแสน เริ่มต้นก่อนผมขอเล่าเรื่องของแบรนด์ก่อนแล้วกันนะครับ แบรนด์ที่กำลังพูดถึงก็คือ Formex จริงๆ เป็นแบรนด์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตา ถ้าเกิดสะสมนาฬิกามาในช่วงเกือบๆ 20 ปีเนี่ยอาจจะมีโอกาสเคยเห็นครับ Formex เนี่ยทำนาฬิกาที่เป็นจับเวลา แต่ว่าปุ่มจับเวลาแทนที่อยู่ด้านข้างของเรือนนะ จะไปอยู่ที่ข้างบนนะ เป็นคล้ายๆกับ bullhead ถ้าฝรั่งเรียก bullhead ไม่ก็มิกกี้เมาส์นะ คนไทยก็จะเรียกนาฬิกาสไตล์มิกกี้เมาส์ก็คือปุ่มกดทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา Formex เนี่ยทำนาฬิกาเกี่ยวกับโครโนกราฟมานานพอสมควร แล้วก็ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับการทำนาฬิกาที่เกี่ยวกับวงการสปอร์ตครับ ค่อนข้างหนาแล้วก็บึกบึนมาก ถ้าเกิดว่าดูภาพเนาะเดี๋ยวให้ดูภาพนะ จะรู้เลยว่าโอ้โหมันหนักมากแล้วก็หนามาก ผมเคยมีโอกาสมี Formex รุ่นวินเทจนะครับ เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักมาก แล้วมันก็จะเอียงขึ้นมาประมาณสัก 20 องศาทำให้แบบว่าสามารถมองได้จากข้อมือได้ง่ายขึ้นนาฬิกาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีประมาณสัก 1999 ถ้าปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 25 แล้ว ผมว่ามันมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้ายังคง continue ที่จะทำนาฬิกาหนาๆแบบนั้นต่อมาเนี่ย ผมว่าตลาดคงไม่ได้เข้าใจละ วันนี้ครับ Formex ออกตัว Essential 39 ก็คือค้นพบว่านาฬิกาไซส์ 39 มิลลิเมตรเนี่ย เป็นนาฬิกาไซส์ที่คนสามารถใส่ได้ทั่วถึงวันนี้ก็เลยหยิบเรือนนี้มาครับ ก็คือ Formex Essential 39 มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับ ครั้งแรกที่เห็นก็คือ เฮ้ย นาฬิกาเนี่ยมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเป็น integrated bracelet ก็คือตัวเรือนกับสายเนี่ยเชื่อมติดกันเลยเนี่ยเพื่อนๆถ้าสังเกตแบบมองเร็วๆนะ ถามว่านาฬิกา integrated bracelet เนี่ยมียี่ห้อไหนบ้าง พอจะนึกออกนะครับ ก็มี AP Royal Oak Patek นะครับ Nautilus หรือก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่พูดถึงก็คือ Vacheron ก็จะเป็นในรูปแบบของ Integrated ซึ่งได้อิทธิพลการดีไซน์มาจาก Gerald Genta เขาเอา feeling นั้นมาใส่ลงไปในนาฬิกาเรือนนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น Integrated นะ เพราะว่าถ้า Integrated จริงๆเนี่ยมันจะมาต่อข้อสายกันตรงนี้เนี่ยมาต่อข้อสายกันตรงนี้เลย แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ครับ ถามว่าทำไมก็เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันสามารถที่จะ remove ออกได้ทั้งอัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน มาดูข้างหน้าก่อนเนื่องจากว่า ความรู้สึกของข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ที่หน้าปัดค่อนข้างเยอะแยะ ก็เลยอยากจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังก่อน แน่นอนครับ Formex ยังพยายามคงอัตลักษณ์ความเป็นนาฬิกาสปอร์ตอยู่ โดยการมีตัวน็อต อยู่ 4 ตัวอยู่บนด้านหน้าเลย ถ้าเรากลับไปดู Formex ในอดีตนะครับ ก็ยังจะเห็นการเป็นสปอร์ตแบบนี้จุดข้างนอก ของตัวเรือนนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษที่หน้าปัดครับ ที่เราเห็น หน้าปัดที่เป็นขีดๆเนี่ยจริงๆมันคือหน้าปัดที่ใช้ CNC ครับ ค่อยๆขีดขีดขึ้นมาทีละเส้นเพื่อทำหน้าปัด อย่างที่2ก็คือจานวันที่ครับ ตัวจานวันที่เนี่ยจะทำสีล้อไปกับหน้าปัด เดี๋ยวผมจะลองขยับเรื่องของจานวันที่ให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับ31 1 2 3 เห็นไหมครับ สีของจานจะเป็นสีเขียวสีเดียวกับหน้าปัด แล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีขาว มันก็เลยทำให้ดูไม่รก เพราะบางยี่ห้อเนี่ยจานวันที่กลับเป็นสีที่กระโดดออกจากหน้าปัดก็จะไม่สวยนะครับ โลโก้มีการพัฒนาให้มันดูสวยขึ้น solid ขึ้นนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา แล้วก็ตัวของ marker ทั้งหลายเนี่ยมันจะเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันดู shiny ขึ้นแวววาวมากขึ้นนะครับ ขัดเงา เวลาปรับตั้งนะครับ มี 2 จังหวะ จังหวะแรกปรับวัน อีกจังหวะหนึ่งก็คือปรับ 3 เข็มนะครับ และมีการหยุดเข็มวินาทีได้ด้วยเพราะฉะนั้นความเที่ยงตรงนะ ต้องบอกเลยว่าระดับ COSC เลย คืออะไรก็คือมาตรฐานของเครื่องที่สามารถรักษาเวลาใน 5 ตำแหน่ง ได้อย่างมีความเที่ยงตรงและแม่นยำ ถามว่าไอ้ 5 ตำแหน่งคืออะไรก็คือวางตะแคงซ้าย ตะแคงขวา คว่ำหน้า คว่ำหลัง แล้วก็แนวตั้ง โอเคไหมครับ มันก็คือ 5 ตำแหน่งว่า เฮ้ย ใน 5 ตำแหน่งนี้จากกรอกยังคงทำงานได้อย่างเที่ยงตรงแล้วก็สม่ำเสมอ หนีแรงโน้มถ่วงของโลกได้นั่นเอง ดูข้างหน้าเสร็จแล้วนะ มาดูข้างหลังนิดนึง ผมจะบอกว่า เวลาดูข้างหลังนะ มันดูยากใช่ไหม เพราะว่าสายเนี่ยมันติดกันไปหมดเลย เป็นพืชๆ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะ remove สายได้ด้วยวิธีการง่ายๆ ก็คือบีบครับ บีบเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ ง่ายๆแค่นี้เอง Quick Release แบบนี้เป็นงานดีไซน์ของเขานะครับ เห็นไหมครับ เป็น Quick Release บีบเข้าหา เนื่องจากว่าพอมันเป็นสายเหล็กเนี่ย การถอดสายเหล็กมันทำได้ยากเพื่อนๆ แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสาย เวลาเราซื้อนาฬิการุ่นนี้เราสามารถเลือกสายได้ด้วยนะ ว่าเราจะเอาสายสีอะไรหรือเราจะเอาสายเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อ option มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้ง่ายๆ โอเค มาถึงข้างหลังนิดนึงแล้วกัน ผมเนี่ยข้างหน้าเฉยๆ แต่ผมดันชอบข้างหลัง เพราะว่า shape ของฝาหลังเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นวงกลมธรรมดาหรือสี่เหลี่ยมครับ มันมีความเป็นคล้ายๆกับแปดเหลี่ยม แล้วก็ยึดน็อตทั้งหมด 8 ตัวเข้าหากัน เพื่อประกบ ฝาหลังเข้าไป ซึ่งฝาหลังตัวนี้เนี่ยเพิ่มความสามารถให้กับนาฬิการุ่นนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝาหลังแบบใสนะครับ แต่ว่าก็สามารถกันน้ำได้ถึง 100 เมตร และที่สำคัญนะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็น Sellita SW 200 ที่มีการปรับแต่งให้สามารถรักษาความเที่ยงตรงในระดับ COSC ได้ ก็ต้องบอกเลยว่าแม่มันก็พัฒนาขึ้นไปเยอะนะ ถ้าเทียบกับในอดีตที่ผมเคยเจอนาฬิกา Formex ที่เป็น Bullhead นะครับ มาสู่นาฬิกาที่เป็นกึ่งเดรสกึ่งสปอร์ตแบบนี้ต้องบอกว่าโอ้เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ทำงานออกมาได้ค่อนข้างสวย ตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันสามารถสำรองพลังงานได้อยู่ที่ 41 ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเอามาขึ้นข้อกันนิดนึงนะครับ มาดูว่าขนาด 39 มิลที่เขาว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวสายเป็นแบบ พับสองข้างเข้าหากันนะครับ โอเค แบบนี้นะ อ๋อ ไม่ธรรมดานะหมุนอีกทีนึงเดี๋ยวไม่รอ โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะอ่ะ เพื่อนๆว่าเป็นไงครับ หน้าเขียวใช้ได้ไหม เข้ากับเนคไทพอดีเลย <laughs> ใส่ได้สปอร์ตก็ได้ ออกแนว casual ไปถึงใส่กางเกงขาสั้นนะ ไปเดินชายทะเลนะ กับนาฬิกาเรือนนี้ก็ได้ หรือทำกิจกรรมกระโดดลงน้ำเลย เพราะมันกันน้ำได้ต้อง100 เมตรนะ เพื่อนๆใส่ว่ายน้ำได้เลยนะ โอ้โห มันพร้อมไปกับเพื่อนๆได้ทุกที่ ในราคาฟังแล้วอาจมีแอบตกใจนิดหน่อยนะ 50,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดไปกับสายเหล็กจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาท ถ้าเป็นสายหนังหรือสายยางนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 57,000ใช้ได้อยู่นะ หรือเพื่อนๆอาจจะซื้อสายเหล็กมานะครับแล้วก็มาซื้อสายยางหรือสายหนังเปลี่ยนเองก็ได้ เพราะว่าไซส์ตรงนี้คือไซส์ 20 มิลลิเมตรซึ่งหาได้ไม่ค่อยยากนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนสายได้เองด้วยเนาะ เป็นไงครับกับนาฬิกา Formex สำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบ Formex นะครับ แล้วอยากจะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Formex นะครับ แล้วก็มีหน้าหลายสีให้เพื่อนๆได้เลือกชมไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเขียว สีดำ สีเทา หรือว่าเป็นหน้าอุกาบาต หน้าใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นนะ เป็นหน้าสีเขียวแบบนี้ครับ แต่ marker เป็นเพชรบาเก็ตราคาอาจจะโหดหน่อยครับ ประมาณ 180,000 แต่ถ้าเกิดว่า เราเฉยๆกับเพชรนะ ก็แบบนี้ครับ marker ปกติอยู่ประมาณสัก 50,000 กว่าบาทถึง 60,000 บาท ผมว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงแล้วไม่จำเป็นครับที่จะต้องเหมือนใคร ถ้าคุณต้องการความแตกต่างก็ Formex ครับ หวังว่าวันนี้จะได้เจอกับนาฬิกาที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกับรายการ Watch S1 หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วรอบหน้าผมจะนำนาฬิกาเรือนใหม่มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับ คอยติดตามนะครับ แล้วพบกันครับ